ครับตอนนี้ขบวนเชิญพระเวทก็ใกล้จะถึงวัด สำราญจิตของพวกเฮาแล้วนะครับ ตะเว้นก็ค่ำลงมา
อ้าวให้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อลูกหลานเอ้ย ทางนี้สิ
ขบวนเชิญพาพระเวทนะครับมีพ่อใหญ่ลักพ่อใหญ่ใบนะครับ พ่อใหญ่เคนก็มีพ่อใหญ่มีนะครับ หลายคนนะครับ
ไปแล้ววันนี้ไปหวดก้อนหมูแล้วบ่
ยิ้มนะแม่
ยิ้มแม่ยิ้มใส่กล้องแน่โอ้ยแม่ดีใจหลายแม่ไปแห่ไอ้พระเวทเข้าเมืองมีความภูมิใจหลายว่าซั่นตัว ไป
เออ
ตารักษาตานั่น
ตาที่เขาน้ำพอดีนะตาพอท่านได้รักษาแล้ว
เออ เกิดมาแต่ไกล เออ อ่านี่ตรง ว่าได้ว่ะ ไม่ไม่บูซ่าเลยว่ะ
ออกไปทางไหน
เออ คือแล้ว เออ ฮะ เออ คือเสีย โอ้โหทั้งที่เลยที่ ทั้งลงมาเดือดน้ำน้ำแล้วเต็มป่าเนี่ย
ฝนเป็นอดีอยู่ดอกตีพ่อ
ดีหรอกปีนี้ มันไป
โอ้ยไปเบิดบ้านเบิดเมียง
โอ้
มันไปเชิญกับ
เสียง
มันแม่นหม่องเก่า
เซิร์ชเข้ามากับเสียงดี
ต้องแห่อ้อมก่อนบ่แม่นติ อ้อมแล้ว เพิ่นวางไหนซั่นน่ะ อ้อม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  อ้อมสามรอบ นี่แหละครับพี่น้องประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับ เหตุสิบสองข้องสิบสี่นะครับมื้อนี้ก็เพิ่นพาบุญผะเหวดนะครับ เสียงพิณเสียงแคน
ป้ามันถือป้าหลาย
เสียงฆ้องเสียงระฆังนะครับม่วนดี อันนี้ก็เป็นศาลาสำราญจิตนะครับ ที่พี่น้องชาวบ้านสำราญแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาซอยกันสร้างขึ้นมานะครับ หลังใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับ เป็นหยังล่ะแม่เอาบุญเมื่อยเตะ เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว
ไปพักกันพักก่อน
มากันพักผ่อน ได้จักรอบแล้วพ่อใหญ่ เขาก็ได้รอบเดียว ไป
แม่หมวกไม่ใช่ไหมถือนี่แหละ
เขาก็ได้รอบเดียว
ร้าไม่ติ
จับขาแล้ว
จะแย่พาเพิ่นตกลาง
เออนะ
โอ้คือเด็กเขาฟังหลายแต่คนผู้หายบัดนี้เฮ็ดจังไดล่ะเหรอบ่
ผู้ดีอยู่
บ่อยากอายบ้านเพิ่นได้อีเนี่ย ก็ได้เข้ากล้องคักแต่ว่า
โอ้ได้เขากล้องเธอดิ
โอ้บ่บ่ส่วนแม่แล้วมาแห่พระเวทนำแน่เนาะ
ก็แต่ยังบ่ฮอดดอก
ย่างเอาได้นี่
ฮะ
สองเท่ากับพญายมีย่างไปย่างมากะย่างบ่ขี่รถน้ำหมูเด้สองเท่า
เก่งบ่อีพ่อใหญ่อ่ะ นั่นแล้ว
ปีละเที่ย
เก่ง
เอาคักๆกันเท่านั้น
เอาคัก
พวก พวกไม่ขี่รถกันพาตะเบากันมาแล้วเห็นฮอด
ย่างกัน
กับพญายมี
ตลอด
อุ้มหนัก ไปว่าซั่น
อืม
สองเท่านะพ่อเท่าสูงญาติพญายมีกับพญายญาติพญายเพิ่นก็บ่เหลียวหลังไงเนาะ
โอ้ยนกน้อย
ไปได้มาแตาใส่อีกน้อย
ตัวใส่พุ่นนี่ ครับตอนนี้ขบวนแห่ เชิญพระเวทก็ได้อ้อมศาลาใหญ่อยู่สองรอบแล้วครับเหลือรอบที่สามรอบสุดท้ายเนาะ เป็นไงล่ะปู
ฮะ
พี่น้องไปหลายตัวมือนี่
โอ้หลาย
โอ้ดีอยู่เนาะ สามัคคีกันดีอยู่เนาะ
เออสมาชิกเยอะไปหลายหลายก็พี่ไก่
ครับ หืม
พี่น้องไปหลายก็พี่ไก่วะ
โอ้พี่น้องไปหลายก็พี่กายไปเก็บดอกไม้หมองได้ล่ะ
เก็บมาเรื่อยๆนำทางมาเรื่อยๆแล้ว
โอ้รอเซ่ผลดอกวะติ
ครับฟัง มาผู้ใหญ่บ้านมาเลย
ครับครับ
เก็บรอบ้านน้ำ
ครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเชิญพระประเวศขึ้นบนศาลา นะครับ พี่น้องบ้านเฮาบ้านสำราญเนาะ อ้าว ขึ้นมาขึ้นมา
เออขึ้นสู่แล้วขึ้นสู่เมืองแล้วประวัติเออพระเวทขึ้นสู่เมืองแล้วบัดนี้